ไม่ได้นอนเหมือนกันค่ะ พูดตรงๆว่าค่อนข้างที่จะเครียด วันนี้ตื่นสายเพราะว่านอนดึกมาก คิดหลายเรื่องหลายราวนะคะ แล้วก็ พูดตรงๆว่า โหลเหลเหมือนกัน ปวดหัว มา โอเค เดี๋ยวฟ้าจะชี้แจง เพื่อที่ว่ามันจะได้ จบเจ้ากันไปสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นหลายๆคนอาจจะงงว่า ตื่นเช้ามาก็คือเจอดราม่าเลย มันเป็นยังไงที่ไปที่มา เอาอย่างนี้ก่อนนะ <coughs> พี่ฟ้าเป็นคนพูดชัดเจนตรงๆ เรื่องที่เกิดขึ้นมันก็จะมีทั้งหมด สามคน ก็คือพี่ฟ้า เอ่อ สุรักษ์แล้วก็มีนา เราจะพูดกันตรงๆ เป็นคนที่อคติกับใครไม่เป็น แม้กระทั่งบางคนที่มาด่าพี่ฟ้า คนที่มาว่าพี่ฟ้าโดยที่เขาไม่ได้รู้จักพี่ฟ้า พี่ฟ้าไม่เคยว่ากลับ ไม่เคยอะไรกลับ เป็นคนที่โกรธคนยาก แต่เป็นคนที่เสียใจง่าย โดยเฉพาะเวลาที่เรา รู้สึกดีกับใคร เอ็นดูใคร แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรา ได้รับกลับมา มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง พี่ฟ้าก็จะเสียใจมากกว่าปกติทั่วไปนิดนึง อย่างในกรณีที่เกิดขึ้น เอาพูดถึงส่วนตัวพี่ฟ้ากับมีนาก่อนละกัน ตัวพี่ฟ้าเองเนี่ยจริงๆอ่ะ ด้วยความที่น้องเขาเป็นผู้เข้าประกวดเนี่ย เราไม่มีอคติอะไรอยู่แล้ว สิ่งที่แนะนำไปว่าน้องเป็นคนที่พูดเราไม่สวย แต่หน้าน้องสวยมาก พี่ฟ้าไม่ได้เพิ่งเจอมีนาตอนที่น้องเข้ากองประกวด น้องมีโอกาสได้มาเป็นแขกรับเชิญในซีรีส์ Show Me Love เราได้เจอน้องตรงนั้นแล้ว ยังบอกว่าแบบน้องคนนี้ หน้าสวยมาก สวยมากจริงๆ เอ็นดู เพราะว่าเราเห็น เห็นความเป็นสตาร์ในตัวเขาลางๆ ตั้งแต่ที่เขาได้รับเชิญมาเล่นซีรีส์ หน้าสวยจริงๆ ก็ยังเอ็นดู ยังรู้สึกบอกพี่ซันว่าเฮ้ย พี่ซัน พี่ซันเองก็รู้ว่าพี่ว่าพี่ฟ้าเอ็นดูตัวมีนา <coughs> มากน้อยแค่ไหน ให้เราก็รอดู ผลงานน้องว่าโอเค น้องจะเข้ากองแล้วจะเป็นอย่างไร จับตาดูอะไรเงี้ย เป็นอีกหนึ่งคนที่ ให้ความสนใจเหมือนกัน ส่วนในคำแนะนำที่เราแนะนำเนี่ย ต้องพูดอย่างนี้ว่าตัวมีนาเองเขามีประเด็นดราม่าในเรื่องของการไลฟ์สด แล้วก็พูด คนบอกว่าน้องเป็นคนพูดเรียวๆ น้องเป็นคนพูดตรงๆ การพูดตรงพูดเรียวไม่ผิด แต่ คุณต้องดูความเหมาะสมในบริบท ในจุดที่คุณอยู่ ถ้าคุณไลฟ์คุณไม่ได้เป็นผู้เข้าประกวดคุณไลฟ์อยู่กับบ้านกับเพื่อนและเล่น เต็มที่ไม่ผิดแต่พอการที่เรามาอยู่ เป็นผู้เข้าประกวด ขององค์กรการพูดตรงหรือพูดเรียวที่คุณรู้สึกว่าโห คนบอกว่า มันดูเรียวนี่มันเนี่ยเราก็ต้องดูบริบทในความเหมาะสมแค่นั้นเอง ถ้าน้องปรับได้มันจะ perfect บอกอยู่ว่าเป็นคนที่สวยมาก แต่เวลาพูดหนูต้องปรับถ้าหนูปรับได้ ครึ่งระยะทางอีกสิบห้าวันที่เหลือถ้าหนูปรับได้มันดีกับตัวหนูเอง มันดีกับตัวหนูเอง แฟนคลับไม่ได้มีแค่แฟนคลับนอกด้อมมันมีทั้งกลุ่มนางงามหรืออะไรก็ตามถ้าหากว่าหนูได้รางวัลหรือหนูติดนู่นติดนี่มันจะได้ไม่ย้อนแย้งเพราะตัวพี่ฟ้าเคยผ่านมาก่อน โดนหนักมากตอนเป็นผู้เข้าประกวด คำแนะนำคำด่าดราม่ารายวันรายชั่วโมง แต่ละเอามาปรับ และไม่เคยเอามาพูดล้อเล่น โหมดจริงจังคือโหมดจริงจังเล่นคือเล่น จำไว้นะ การแนะนำคือหนึ่งแสดงว่าคุณอยู่ในจุดของการได้รับความสนใจเข้าใจไหมว่าแบบ ถ้าพี่ฟ้าไม่ได้แนะนำแค่ตัวมีนา แนะนำทุกคน เวลาที่เจอ เวลาที่เจอแนะนำหมดน้องคนนี้ต้องแก้เรื่องอะไร น้องคนนี้ต้องแก้เรื่องอะไรถ้ามีโอกาสได้เจอจะเดินไปบอก แล้วบางคนบอกว่าถ้าหวังดีทำไมไม่บอก คนไหม ทำไมไม่โทรคุย พูดแบบตลกมากมันจะโทรคุยยังไงมันต้องโทรคุยทุกคนไหมคุณมีสิทธิ์อภิสิทธิ์อะไรมากกว่าคนอื่นที่เราจะต้องโทร ทุกอย่างทุกคนก็ต้องได้รับความเท่าเทียมกัน ถูกไหม <coughs> ต้องมองในในความเป็นจริงว่าตอนนี้มันคือช่วงการประกวด แค่นั้นเอง สำหรับไลฟ์เมื่อวานที่เกิดขึ้น ทำไมพี่ฟ้าถึงเสียความรู้สึกเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอา เราแนะนำด้วยความหวังดีเพราะเราลึกๆในใจเราเชียร์เขาด้วยซ้ำถ้าเขาปรับได้นะมันจะได้ไม่ค้านคนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องโดนคนอื่นว่าไม่ได้มีแค่แฟน คลับอย่างเดียวที่จะโอบกอดเขาไปได้ตลอด แฟนคลับไม่สามารถที่จะโอบกอดเขาไปได้ตลอดจะคอยโอบเขาไปได้หรอเฮ้ยสิ่งที่อยู่เป็นดีแล้วสิ่งที่อยู่ทำมันดีแล้วนะ เขาต้องปรับเพราะว่าถ้าทำมาอยู่ตรงนี้อ่ะ แค่นั้นเอง แต่ที่เสียความรู้สึกคือ โมเมนต์ที่เราเห็นน่ะมันคือโมเมนต์ที่ หัวเราะ คุยกันสนุกสนาน กับคำแนะนำที่เราจริงจังนะเว้ยเรา เราอยากให้คุณปรับเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันเองมันจะตัดสินแล้ว แค่นั้น วิธีการให้กำลังใจ มีเยอะแยะมากมายที่รู้สึกว่าถ้าตัวเองเคยผ่านมาก่อนในการเป็นผู้เข้าประกวดอันนี้พี่ฟ้าหมายถึงสุรักษ์นะ ในการที่เคยเป็นผู้เข้าประกวดมาก่อนคุณต้องรู้สิว่าการให้กำลังใจคนเป็นยังไง ควรพูดแบบไหน แต่สิ่งที่คุณพูดอ่ะคนนอกหรือคนอื่นเขาก็ดูออกว่า คุณแบบโห ถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าภาพที่มันออกมาพี่ฟ้าพูดตรงๆพี่ฟ้าไม่ตลก ไม่ได้ตลกด้วย แล้วมีนาก็ดันพูดกลับไป ว่า จะให้ทำไงก็คนมันเท่เกิน เอาแต่พอมาวันนี้ สิ่งที่พี่ฟ้าเห็นมันเราทุกคนจะไม่ให้เสียความรู้สึกได้ยังไง เข้าใจความรู้สึกพี่ฟ้าไหมเราพูดกันตรงๆ ถ้าไม่มีอะไรที่พี่ฟ้าพูดแล้วมันไม่จริงแย้งได้เลย แล้วจะไม่ให้เสียความรู้สึกได้ยังไง คุณเพิ่งมาพูดกับเรา แล้วเมื่อวานคือคำที่คุณพูด ใครบอกแทนที่จะแนะนำน้องให้น้องไปในทางที่ควรจะต้องปรับแทนที่จะแนะนำน้องให้น้องปรับได้ถูกต้องถ้าคุณหวังดีกับเขาจริงๆ คุณต้องดูสิว่าแฟนนางงามหรือว่ากลุ่มคนอื่นอ่ะเขาเขาพูดกันยังไงบ้าง ไม่ใช่ว่าเราจะอวยกันไปในทางผิดๆรักน้องต้องบอกน้องตรงๆน้องจะได้แก้ให้ตรงจุด ไม่ใช่ว่าไลฟ์คุยกันสนุกแล้วบอกว่า ไม่สวยพูดแล้วไม่สวยจะให้ทำยังไงก็คนมันหล่อ แล้วไปบอกว่าคนคนที่พูดอคติ แล้วมีนาก็ดันพูดกลับไป ว่า จะให้ทำไงก็คนมันเท่เกิน เอา แล้วบอกพี่ฟ้าอคติ